ไม่รอด จริงๆ ถ้าแบบเกาหลีก็คือว่า น้ำซอสที่เหลือเอาไปทำข้าวผัดต่อได้ค่ะ วุ้นเส้นเกาหลีจะเห็นว่าเขาจะหนากว่าวุ้นเส้นไทยนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะหนุบแล้วก็ไม่ขาดง่ายค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาหลีกินดีนะคะ ช่องที่จะชวนทุกคนมาทำอาหารเกาหลีกินเองง่ายๆที่บ้านค่ะ ข้างหน้านี้นะคะ ไม่ใช่มัสมั่นนะคะ ถึงหน้าตาจะเหมือนนะ มีไก่มีมันฝรั่ง แต่มันคือแกงไก่แบบเกาหลีค่ะ เป็นไก่ตุ๋นซอสนะคะ น้ำลายไหล แล้วก็ใส่วุ้นเส้นค่ะ แกงเนี่ยแกงเป็นหม้อเลยนะคะ อันนี้นี่น่าจะทานได้ 3-4 คนนะ เพราะว่ามีไก่ประมาณ 7-8 ชิ้นนะคะ มาทานข้าวกันค่ะ โอป้าทานข้าวกัน ถ้าไม่อยากใส่วุ้นเส้นก็ราดบนมาม่าหรืออะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็วันนี้กินกับข้าวด้วยนะคะ ใช่หมอเกตซึมิดา
잘 먹 겠습니다.
รสชาตินะคะจะเค็มๆหวานๆค่ะ
วุ้นเส้นเกาหลี
อันนี้เป็นวุ้นเส้นเกาหลีนะคะ แมคโครมีขายค่ะ
ชุย
วุ้นเส้นเกาหลีจะเห็นว่าเขาจะหนากว่าวุ้นเส้นไทยนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะหนุบแล้วก็ไม่ขาดง่ายค่ะ ก็คือเวลามาทำพวกต้มๆอย่างเงี้ย มันไม่เละมันยังเป็นเส้นอยู่ อร่อยเค็มๆหวานๆเนี่ย มีผักแหนมค่ะ ไก่ต้องบอกว่าตุ๋นจนเปื่อยเนี่ย
โอ้ ว้าว ว้าว
แล้วก็ข้างหน้ามีกิมจิแหนมค่ะ เป็นกิมจิเปลือกแตงโม
อืม
ซอฟเนาะ
อืม
อุ๊ยร้อนอะแต่อยากใช้มือกินอ่ะ
You should put it in another bowl. It's too hot.
มาพักไว้ก่อนก็ได้
Very cool.
ช่วงนี้ใครฉีดวัคซีนแล้วเป็นไงบ้างคะ ฝ้ายจะฉีดอังคารนี้ กลัวจะไม่สบายจัง แต่คิดว่าค่อนข้างแก่แล้วเขาบอกคนที่มีอายุมันจะไม่ค่อยเป็นอะไรใช่ไหม พี่สาวกับแม่ฉีดแล้วก็ไม่มีไข้ไม่มีอะไรเลยค่ะกิมจิแซ่บ เดี๋ยววิธีทำลงให้อีกทีนะคะเป็นโรคจิตอะไรเปื้อนนิดๆหน่อยๆเงี้ย คือไม่ชอบเช็ด เคยเห็นคนเขากินแบบรูดกินอย่างเงี้ย กินได้ไง I saw someone can eat like ham.
I can.
Too big นะ
Yummy.
ไม่รอด
Mm.
ไก่นุ่มมาก สูตรนี้นะคะ จะทำเป็นแบบว่าต้มค้างคืนก็ได้ อันนี้ฝ้ายต้มค้างคืน เพราะว่าตอนเช้ายุ่งๆนะคะ มันก็จะเข้าเนื้อ
Mm.
เห็นสีสันแบบนี้ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นนะคะ ใครชอบทานเผ็ดก็คือเติมพริกป่นของไทยไปได้ รสชาติจะออกแบบว่ากลมกล่อมอะค่ะ
Mm.
Thank you. ดูมันฝรั่ง
아이고.
มันฝรั่งสามารถใช้ตะเกียบแยกออกจากกันได้คือโอเคค่ะ สุกกำลังดี อันนี้ <coughs> ไก่ประมาณ1โลเลยนะ Do you think you can finish this?
No. Easy.
It's 1 kilo of chicken นะ ล้างมือก่อนมากินข้าวแล้วนะคะ เพราะรู้ว่าเป็นคนชอบใช้มือกิน เนี่ย อ๋อ จริงๆทำน้ำจิ้มสำหรับจิ้มไก่ไว้ด้วยเป็นซีอิ๊วเปรี้ยวๆค่ะ แต่คงไม่ได้จิ้มแล้วเนี่ย รสชาติโอเคอยู่แล้ว ร้อนอ่ะ
ร้อน
จริงๆถ้าแบบเกาหลีก็คือว่าน้ำซอสที่เหลือเอาไปทำข้าวผัดต่อได้ค่ะ So soft.
Let's keep this sauce and then make a fried rice.
เพิ่งพูดเมื่อกี้เอง นางก็พูดจริงๆด้วย ว่าซอสเนี่ยเอาไปทำข้าวผัดต่อ สมเป็นเกาหลีจริงๆ Last two chicken. You look full. แหม เมื่อกี้บอกไหว ก็มัน1 กิโลอ่ะ มันไม่ควรจะกิน2คนนะ ยิ่งใส่มันฝรั่งด้วยเนี่ยก็ อิ่มเร็วนะคะ
Mm.
นะคะกับเมนูไก่ตุ๋นซอสเกาหลีนะคะ ใครที่มีซอสอยู่แล้วก็ทำตามได้ง่ายๆเลยนะคะ วิธีทำเนี่ยเดี๋ยวจะลงแยกต่างหากนะคะ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากที่ดูคลิปของเราสองคนนะคะ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีความสุขมากๆในทุกๆวันค่ะ <coughs> ก็ยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ See you next time.
안 녕.
อันยอง